สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้อง มาเบิงลูกชายซื้อของดีมาให้พี่น้อง อยากนำเสนอให้พี่น้องเบิงนำเนาะของดีพี่น้องของดีบักละแม่ได้รับเลยเด้อลูกขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกก่อน ขอบคุณลูก <laughs> ลูกชายซื้อของดีมาให้แม่พี่น้องจ๋ามาเบิงนำกัน มันคืออะไรเอ่ยของดี ของดีกินแล้วมีแฮงกินแล้วร่างกายแข็งแรง กินแล้วเต้นได้ทุกวัน <laughs> ขอบคุณเด้อบอกลาลูกชาย โอ้ยแม่ก็หิวขอได้ลูก <laughs> บอกลาลูกกก ลูกไส้อันว่าแม่มักพี่น้องว่าแม่มักมันเป็น เป็นน้ำซ่า มาจากอเมริกาพี่น้องอเมริกาใต้ ชื่อว่า Le Maté เนาะบักหล่า บัดนี้เพิ่นเอามาถิ่มไว้ให้แม่ขี้โพก็ออกพี่น้องโอ้ขี้โพไม่ค่อยมีเพราะว่า <laughs> กินซา <laughs> ว่ามันซาต้มไก่เด้ Le Maté พี่น้อง โอ้นี่ พี่น้องจ๋า อันบักลาของเก่าที่นั่นแม่เบิดมือนี่เลยเบิดมือนี่พอดีเลย อันนี้พี่น้องแก้ความดันแก้ความดันก็ได้ได้พี่น้อง แก้ความดันแล้วก็ ดีท็อกดีดีพี่น้องจ๋านี่ Le Maté Bio มาจากอเมริกาใต้ พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ เอาอันเทใส่นี่แล้วก็ดูดนะคือโอบามาเพิ่นกินนะพี่น้องเนี่ยดูด แต่ว่าข่อยเทใส่แก้ว ขอบคุณหลายๆเด้อบักหลายเด้อป้าได้บักหลายเลย ลองหาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ ฝรั่งเศสหรือว่าอยู่ทั่วโลกขายเขาขายทั่วโลกเด้อพี่น้องนี่ นี่เป็นจังซี่ ข่อยกินมา ประมาณเดือนหนึ่งเนาะทำไมต้องกินเตตอนแรกก็บ่รู้เด้อพี่น้องลูกซื้อกินมานี่เพิ่นย้ายไปหม้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋าแล้วบัดนี้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยมาถิ่มไว้ให้แม่แม่ก็เลยถามว่าแม่นหยังนี่ลูกมาในลูกก็ว่าดีดีตัวแม่พะนะข้อยก็นำเลยมันมีกาเฟอีนนำเนาะ ดีกว่ากาแฟพี่น้อง เฮ็ดให้พุงลดแต่ว่าข่อยบ่มีพุงอยู่แล้วไม่มีพุงอยู่แล้วแต่ก่อนมีมาออกกำลังกาย มันก็เลยยุบไปเลยเนาะเบิ่งบ่ <laughs> เบิ่งบ่พี่น้อง มื้อนี้อัน พอแต่มากินอันนี้ปึ๊บแม่นบ่ เหตุผลมื้อนี้ถามว่ามันดีหม่องใดเด้ ความดันข้อยก็บ่มี เบาหวานข้อยก็บ่มีพี่น้อง ข้อยสุขภาพแข็งแรง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่ที่ว่าสิ่งที่ว่าเฮ็ดให้ผิดแปลกคือว่า หนึ่ง ดีท็อกซ์ดี เข้าห้องน้ำอย่างดีเลย ดีท็อกซ์ นี่ที่ว่าเห็นใน สอง มันจะทำให้เราสดชื่นตลอดเวลา <laughs> ทำให้สดชื่น ถ้าข่อยจังซี่ตลอดเวลานะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากเต้นดี ลองเบิ่งเด้อ ข่อยบ่ได้หยังก็นำเพิ่นจักบาทเด้ เห็นบ่ คำเว้า <laughs> ไม่ได้อะไรกับเพิ่นจักบาทเด้อพี่น้อง แต่ว่าดีอีหลี ดีคักดีแน่ ดีจนลูกชายซื้อมาให้แม่เนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อบักหล่า ดีคักดีแน่ ดีหนึ่งบ่ได้เสียเงินจักบาท ดีสองคือดีต่อใจ <laughs> ดีต่อใจลูกชายเอามาให้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง กระเทิงซุมื้อนี้เนาะ เอาเว้าต่อ เว้าต่อ เทิงซุมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้เข้าป่าเด้ บ่ได้เข้าป่า บัดนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ด บัดนี้สิหาคลิปขอลอกข่อยแหลมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ข่อยเปิดอันหมอลำก่อนซิ่งเนี่ย ไปนำพี่น้อง <laughs> จะสว่าข่อยย้อนในดอกเด้อ <laughs> ข่อยเปิดหมอลำก่อนซิ่งไปนำ แม่นว่าอยู่เฮือนก็เปิดเต้นเปิดฟ้อนอยู่พี่น้อง ทำความสะอาดรีดผ้า ข่อยก็จั่งซี้ของข่อยล่ะ <laughs> ถ้าเห็นเงียบๆ ว่าเขาไล่ก็คืออิหยัง <laughs> ทำความสะอาดรีดผงรีดผ้าแล้วก็เปิดเต้นเนาะ ก็ม่วน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยงเด้อ บัดนี้เห็ดก็บ่มีให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้บัดนี้ <laughs> บัดนี้ก็สิเฮ็ดซ้ำบ่ปีเนาะ มุ่นอุ้ยปุ้ยถ่าเห็ดเนาะพี่น้อง อุ้ยปุ้ยศิลป์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ใครอยากได้อยากลองของดีอีหลี ราคาก็เป็นกันเองพี่น้อง Le maté เบิ่งเด้อ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายรูปให้เบิ่งชัดๆ เนาะ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายรูปนี่ให้เบิ่ง บ่ได้หยังจักบาทดอกพี่น้อง บ่ได้หยังนำเขา แต่ว่าดีอีหลี ยอมรับ ยอมรับดี แก้โรคความดัน แก้โรคเบาหวาน แก้ได้ แต่ว่าข่อยบ่เป็นเด้ แต่ข่อยกิน บ่เป็นหยังจักแนว ข่อยโชคดีที่สุดเลย โอเคค่ะ มันสิยาวเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอ้ย เว้าแล้ว ขึ้นไลฟ์สดฟ้อนกันนะ <laughs> บ๊ายบาย เอ้า บ่ไปเด้อ บ่ไป บ่ไป